ฮ่าฮ่าแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะ วันนี้ก็พบกับผมในเกม L S O กับในกับในรายการกับในรายการ คูทีคูทีวีนะครับนะวันนี้จะมาเล่นเกม L S O กันนะครับนะ โอเคก็เริ่มเกมมาเลย เกมมือถือนะครับนะ เออ แต่ว่าในกล่องก็มีด้วยเลยนะ อ่า อะไรเนี่ยเอาเพจ ชื่ออะไรวะ เอลซอสเออ เอลซอสเพศชายปิวประเภทคน พอ ประเภทคนอ๋อพอคนน้ำนะ อาชีพอัศวินนะอายุสิบสามปีนะ อันรู้นะวิธีรับนะครับนะ มาดูกันเสียงกันเลยนะนะนั่นคือ เอ่ออะไรวะ อ่านไม่ออกแล้วนะ เนี่ยประเภทหญิงเป่า ตุ๊ด พูดที่อะไรไม่รู้นะคนนะ อีกเป่าอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะมาอ่านไม่ออกเอ้ยไอ้ตาบ้า อาชีพธนูนะครับอายุลึกลับนำนะ อันนี้นะครับพี่ชายพี่ชายของเอลซอสพี่สาวของเอลซอสนะครับ อายุสิบห้าอายุสิบห้าปีโอ้ย นี่ต้องอายุมากแน่นอนน้ำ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 บึงไอ้ถุย ผมจะเป็นเอลซอสนักรบอัศวินแทนพิฆาตก็น่าใส่ซื่อผู้เล่น มาเป็น เอ่อ ลิส เอาไม่ ลิสเธอ อ่า เอ่อ กูด มิสเตอร์กูดแต่กับแนวแกสัขึ้นไปเลยนะก็เริ่มเกมไปเลยนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะเสียเสียเวลาไปสองนาทีแล้วเธอ เออ เออ ถ้าเราไม่เสีย
เคยได้ยินของหัวหน้ากองทัพสีแดงบ้างไหม
อะไรก็เดี๋ยว
เธอมีผมยาวสีแดงเพลิง เป็นนักรบหญิงในตำนานศึกไร้พ่าย คนคนนั้นคือพี่สาวของข้าเอง ตั้งแต่เด็กข้าใฝ่ฝันอยากจะแข็งแกร่งเหมือนเพื่อให้ฝันเป็นจริง ข้าจะได้พบพี่สาวอีกครั้ง ข้าอดทนฝึกฝนอย่างยากลำบากทุกวัน
หุย คนละพี่สาวกันแล้วอี
เพื่อฝึกฝนตัวเอง ข้าเข้าทีมค้นหาอาร์
คนนี้ทำเอ้ยนึก
กลายเป็นสมาชิก
นึกตัวเวท
อายุน้อยที่สุดปกป้องพลังของอาร์และความสงบสุขของแผ่นดิน
เฮ้ย
ชิ้นส่วนอาร์ในเมจิกวิลเลจถูกโจรแย่งชิงไปแล้ว อาร์เป็นพลังสำคัญที่ปกปักรักษา ดูแลความสงบสุขของหมู่บ้านและป่าอาร์จะให้ตกอยู่ในน้ำมือของคนชั่วไม่ไได้เด็ดขาด
ฉันไม่ได้เด็ดขาดนะ
ข้าตามพวกโจรมาถึงป่าข้างๆ แต่กลับพบพวกโจรล้มตายกันระเนระนาด
อ่าก็เดิน โอเคเจ็บใจจัก ชิ้นส่วน วัดมันไม่ต้องเนอะ เดี๋ยวต้องงานแม่งแล้ว วัดรถเดียวดาวมันเคยก้อนกระจก เรื่องเป็นการวิ่งกระโดดเชือกวิ่งกระโดดบ๊อบ รัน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  เก็บน้ำ เอ้ยไปแล้ว โอเคเป็นก็สกิล โอเคเป็นก็สกิลดับไปเจาะทิ่มตัวตัวตัวจั่วจั่ว โอ้ย ข้าคือมาปาสวิน ตั้งนะครับก่อนใครจะมาอ่านข้าข้าได้ เฮ้ยอะไรปามาวะ นี่ก็ต้องไปจัดการพวกมันซะ พูดพูดพูดอะไรดูวะเออ จึงมันบ้า กล้าดูถูกฉัน ก็ดูถูกฉันงั้นเหรอว่าแต่ว่า อะไรนะ อะไรวะ ตายไอ้เจ้าแบบนี้นะ เห็นไหม ถึงมีเจ้าเจ้าก็แพ้ถึงไม่มีเจ้าก็แพ้สิวัตแบตเตอรี่ที่น้อย หนักไปปุ๊บ เอออ่านไปเลยเหรอแล้วมันจะไม่แน่สายใจนันไฟ
สิบปีแล้วค่อยมาหาข้านะหนู
ปุยสไปแล้วก็มาก็ได้หนู อะไรพี่ตีร้องนะ
แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
แข็งแข็งขึ้นแล้วเนอะ อ่าก็เดิน เลือกด้าน เรากำลังวางแผนที่จะนำชิ้นส่วนวัตถุ เริ่มเดินเลยกันเลยต่อสู้เออ ก็สิวะ ก็จบเดือนนี้ก็ตัวลาเลยนะนะ ก็เร่งรีบเร่งรีบเร่งรีบเสียเวลาจะตี มวย อ่ะอ่ะ โอเค ภาษาจีนไปเกาหลีญี่ปุ่นเฮ้ยเลยไม่รู้เด้อ เออพวกเราเนี่ยสบายจริงๆเฮ้ย เฮ้ยนี่มันไว้ดอกโอ้ยเนอะเฮ้ยเพิ่งเห็นอ่ะ เอ๊ะ โอเคโอเค อุ้ยจบแป้งวันวันวันจบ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 ปั๊บ แป้งมัน วันวันต่อเลย ก็คือเอาซอสอุชนะเอ็งควายตั้ม อ๋อเต้เต้ตะลุวัด มันไม่ไม่ไม่แป้ง yeah What the fuck like this? ฮะ what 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 ผมจะไปจะไม่ค่อยเอาข้อในหนู ย่อคอนดิสตอย ผมจะไปค่อยบาข้อในหนู
แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
โอเคแล้วก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะว่าเอ้ยเอ้ยพบกันใหม่ใน part ต่อไป นะครับ เดี๋ยวมาเจอกับเคมเอาซักกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ แต่อย่าน่ารักทุกคนนะครับนะจุ๊บจุ๊บ.